ครับ ก็ณที่ตลาดล่างปลวกแดงนะครับ วันนี้ก็จะมาขออัปเดตนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า
สุนทร ชาแนล
สำหรับชาวตลาดล่างปลวกแดงของเรานะครับ นี่แหละครับความพร้อมเราต้องรอดไปด้วยกันนะในสถานการณ์นะครับที่
ยิ้มสวยๆ ลง YouTube
ว่ากันว่าตอนนี้หนักหนาสาหัสที่สุดนะครับ
ลง YouTube ลง YouTube
ชาวระยองของเราไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่
ขายเลยนะ
หรือประชากรแฝงนะ
ลง YouTube เลย
ก็ต่างก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั้งนั้นนะครับ ระบบการคัดกรองของชาวตลาดล่างปลวกแดงของเราก็แข็งขันดีนะครับ จะเห็นได้ว่า ทุกคนนะ ที่เข้ามาในตลาดก็จะสวมใส่แมสกันหมดนะครับ นี่แหละครับความน่ารักของชาวปลวกแดงของเรานะครับ เราก็จะ รอดจากโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ นี่นะ <laughs> แผงค้าพวก นี้ก็โชว์นะ
ขายลง YouTube เลยนะ
<laughs> น่ารักมากครับ โชว์ แมสนะครับ โชว์ แอลกอฮอล์นะ มีให้ใส่ตลอดนะ นี่นะครับ ใส่เฟสชิลด์ จะเห็นว่าทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย ทุกคนเลยนะครับ ไม่มีการยกเว้นเลย ไม่ ก็ไม่มีใครบังคับนะครับ สถานการณ์โลกมันบังคับ
สิเงืดตัว
กินข้าวยังใส่นะเจ้านี้
ลง YouTube เลย
น่ารักมาก
เฮ็ดเป็นที่เนาะ
นี่แหละครับเราจะรอดไปด้วยกันนะครับ สถานการณ์โควิดที่เลวร้าย เราจะต่อสู้ร่วมกันนะ แทบทุกคนในที่มาตลาด ไม่ใช่แทบหรอกครับ ทุกคนนะที่มาตลาด ไม่มีใครไว้ใจนะสถานการณ์โลกนี่พระเอกนะพระเอก ชาแนล อัปเดตให้ดูนะ ใส่ทั้งแว่นตานะครับแว่นตา สองชั้นเลยนะไม่ใช่ชั้นเดียว <laughs> นี่ก็พระเอกขายกล้วยขายผลไม้นะ ก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ทุกคนที่ลงมาก็ขออนุญาตกันแล้วนะครับมาลงคลิปกัน จะอัปเดตให้ดูนะว่าสถานการณ์มันเลวร้ายหรือว่าเป็นยังไง การค้าการขายของเราก็เป็นไปได้ ด้วยความปกตินะครับ แต่ที่จะเห็นชัดเจนที่สุดนะ ก็คือ ระบบการป้องกันตัว ของทุกคนนะครับ ทุกคนจะไม่มีการประมาทอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้มัน น่ากลัวมากนะ สถานการณ์โควิด ผมก็จะถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะครับว่า ชาวปลวกแดงเรา ชาวระยองเรา ตื่นตัวในการป้องกันตัวขนาดไหนนะครับ ถ่ายตลาดสดให้ดูเลยเป็นตลาดชื่อตลาดล่างปลวกแดงเรานี่นะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปดีๆ มานำเสนอนะครับ ในสถานการณ์ อะไรก็แล้วแต่นะ มีเรื่องราวดีๆเราก็จะนำเสนอนะ แทบทุกเรื่องนะที่ เราเห็นว่าเป็นประโยชน์กับ ทุกๆท่านนะครับ นี่ก็ร้านหมูนะ ก็ขออนุญาตกันแล้วนะครับคุ้นเคยกัน <laughs> เป็นอย่างดีขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ก็วันนั้นซื้อโชว์พี่อยู่ทำไม
นี่แหละครับทุกซอกทุกมุมนะครับคือการป้องกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานำเสนอคลิปดีๆต่อไปนะครับ ซอกมุมต่างๆนะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ
สุนทร ชาแนล